สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ เย็นวันที่ 30 เมษายน 2568 นะครับ เพิ่งกลับเข้ามาครับ จากเดินทางไปถ่ายคลิปตั้งแต่เช้าท่านผู้ชมนะครับ กลับเข้ามามื้อนี้ก็แวะตลาดนะครับ ตลาดคลองถมแถวบ้านนี่แหละท่านผู้ชม ใกล้ๆ บ้านนะครับ เอานะครับ วันนี้พี่น้องนะครับ เพิ่งเดินทางกลับมาจากแม่หมูนะครับ ว่าจะเดินทางไปหาปู่วัดภูต้องมนต์ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปหาปู่ท่านผู้ชม ได้โทรคุยกับปู่แล้วนะครับ จั่งมาฟังมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามื้อวานเดินทางไปงานบวงสรวงนะครับ มื้อวานถือว่า โอ้ นะครับ อากาศเป็นใจนะครับ มื้อวานอากาศบ่ร้อนนะครับ อากาศไม่ร้อนแดดไม่ออก แต่ว่าวันนี้นะครับฮ้อนพี่น้อง <laughs> เอานะครับ แวะตลาดท่านผู้ชม จั่งชมจั่งฟังนำกันนะครับ วันนี้ได้ปลาเผาพี่น้องนะครับ ปลาเผามาให้พี่สาวยายอ้วนยายจอยนะครับ แล้วก็ได้ของโปรดเพิ่นนี่ครับ ข้าวปุ้นจี่
โอ้
นะครับ สามใบเถา สามใบเถาเพิ่นมากินนะครับ ก็ได้ปลาทูมาให้เพิ่นนำกับหน่อไม้ บ่าวเฒ่าได้ปลาทูมาแพ็คหนึ่งกับนี่ครับ บ่าวเฒ่าจะซุปใส่มะเขือวันนี้ที่ครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่กับส้มผัก นี่ผักดอง ส้มผัก ผักบัว ผักกะหล่ำ อันนี้ของบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมนะครับ เจเจแล้วซุปมะเขือใส่ปลาทูนะครับ อันนี้ให้มาให้พี่สาวคือปลาเผานะครับ ชุดปลาเผา ข้าวปุ้นจี่ ปลาทู แล้วก็หน่อไม้นะครับ หาเพิ่นไอ้ป่นมื้ออื่น เอาไปแม่หมู ของแม่หมูได้ยังเนี่ย
แม่หมูได้วันนี้คือของหวานให้ลูกสะใภ้
ของหวาน <laughs> บักฮุ่ง
บักฮุ่งกับหน่อไม้
หน่อไม้แม่หมูว่านี่แหละ เอาไว้บ้านเจ๊ลอตเตอรี่กินกับซุปมะเขือ
มะเขือ
เอาเปิดประตูนะ สามใบเถา สามใบเถา
นี่นะคะ แม่หมูได้ยินบ่าวเฒ่า
สามใบเถา สามใบเถา <laughs> คนอยู่นำกันสามเฒ่า โอ้ แดดแท้มื้อนี้ มื้อนี้แดดดีท่านผู้ชมนะครับ แดดดี เอานั่ง นั่ง นั่งนำกันเลย นั่งสามเฒ่า นั่ง FC เบิ่ง
ป้าด สามใบเถา ป้าด มันจะพูดเป็นตาฮัก
นี่พี่น้อง เอาสวัสดีสามใบเถา
สวัสดีค่ะ
สามใบเถาพี่น้อง ผู้แรกนี่ยายจอย ผู้ที่สองนี่จะเป็นนี่ยายน้ำตาร่วง ผู้ที่สามจะเป็นยายอ้วน แต่ผู้นั้นจะเป็นยายหมู ผู้นี้จะเป็นผู้รองนี่ ยายน้ำตาร่วง ยายอ้วนจะเป็นน้อง ตั้งฉายาให้เพิ่นเพราะว่าพี่สาวผู้นี้เพิ่นจะดีใจ เพิ่นก็จะพี่น้องน้ำตา
เอาสิให้อีกแล้วค่ะ
ดีใจน้ำตาเพิ่นก็จะไหล เสียใจน้ำตาเพิ่นก็จะไหล ปลื้มใจหรือยังนี่ครับ ก็เลยตั้งฉายาให้เพิ่นเป็นฉายาซื่อๆดอก จำง่ายๆ เออ มีฉายา มีฉายา
ถ้าพี่สาวบ่าวเฒ่าก็จะมียายอ้วน ยายจอย ยายน้ำตาร่วง จะว่าพี่สาวซื่อๆมันหลายคนนะ
เออ
สาวใดเนาะ
นี่ โอ้
สาวใด
ตอนเป็นสาวนี่สาวทันกันบ่นี่ สามคนนี่ เป็นสาวทันกันบ่
ทัน
สาวทันกันบ่ โอ้
ไอ้ถามแน่ สามคนนี่ เอา ไผงามกว่าหมู่
ฮะ ไผงามกว่าหมู่
สองคนงาม
เอา เอา นี่
เอาใส่
นี่ เอา
น้ำสิท่า
อันนี้ อันนี้ไอ้ปลาเผา
ปลาเผา
ยายอ้วน ยายจอย อันนี้เอาข้าวปุ้น ข้าวปุ้นจีมานะ เอา นี่
แฮมเบอร์เกอร์
แบ่งกัน แบ่งกันดู
เอาแบ่งกัน
เอฟซียังว่าเห็นกินแซ่บฮ้อนๆ อันนี้เจ้าแซ่บเด้
แซ่บดิ
เออ เจ้าแซ่บ
อันนี้เจ้านัว
เออ นี่ เอายกโซ่กันสามไปตรงนี้
อ้วนมากนี่
เออ
อ้วนแซ่บ
เออ เอา
ทั้งสาม
กินเบิ่งดู กินเบิ่งดู พี่น้องไปหากินเบิ่งเด้อ จะมีขายบ่ มีตามบ้านแถวๆบ้านเฮา
มันฮ้อนอยู่นะ มัน
ฮ้อน
ซื้อมาเนี่ย จะย่างอยู่ไหม
เพิ่นไปเอาเฝ้า เอาคาเตาเลย
เอาคาเตา
ยันยายบ่ได้กินว่า
ตลาดคลองถมบ้านกุดจิก แซ่บบ่เจ้านี่
แซ่บ
การัน คันแม่ค้าได้เห็นการันตีเลยเด้อแม่ค้าเด้อ เออ แต่มัน แซ่บ
โปรโมทสินค้า
แม่ขโมยไปตลาด
อันนี้เอา ได้ปลาทูมาให้ป่น แบ่งแย่น้ำตาร่วงจักแพ็คหนึ่งเด้อ พวกเจ้าไว้แพ็คหนึ่งไว้ป่น
แย่น้ำตาร่วงละ
อันนี้หน่อไม้ก็จังแบ่งให้เพิ่นนำ
แม่น
เออ ไปกินป่นพวกเจ้าหลาย ผู้หลายคนก็เอาไว้หลายแน่ ผู้น้อยคนก็เอา
อาหารให้ลงโต
อาหาร เออ
เอาน้ำตาร่วงมันหน่อยคน
ยายน้ำตาร่วงเพิ่นอยู่กับพี่เขย ลูกเพิ่นก็ไปทำงานน่ะ อยู่เมืองนอกพุ่นละพี่น้อง สองคนไปทำงานอยู่พุ่น สู่การสู่งาน เออ เอาจังสี่ท่านผู้ชม
จังใดบ่าวเฒ่า คือได้ยิน
ที่แรก ที่แรก
บ่าวเฒ่าบอก
มื้อนี้
คักแท้
ว่าจะเดินทางไปกับพี่หมูไปหาปู่นะครับ วัดภู
วัดภู
ต้องมนต์พี่น้อง
ค่ะ
นะครับ จะไปเบิ่งเพราะว่าโรงจอดรถปู่เนี่ย มันพัง
ค่ะ
ว่าจะไปเบิ่งไปซอยปู่พี่น้องก็เลยบ่ได้ไปนะครับ ว่าจะบาดนี้โทรหาปู่ ปู่เลยโทรมาหาพอดี
ค่ะ
บ่าวเฒ่าว่าจะถามปู่ว่า บวงสรวงแล้วเนี่ย เมื่อวานเนาะบวงสรวง แม่น ปู่ฝันดีบ่ เออ เพราะว่าเมื่อวานนี่เป็นงานบวงสรวงพี่น้องที่วัดป่าภูต้องมนต์นะครับ บ่าวเฒ่าก็เดินทางไปกับแม่หมูนะครับ บ่าวเฒ่าก็ลงมาช่วงบ่ายท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่างานเพิ่นฮอด มีฮอดค่ำ ลำบวงสรวงฮอดค่ำ
ค่ะ
ช่วงลำบ่าวเฒ่าบ่ได้ถ่าย เพราะว่ามันมีเสียงเพลงท่านผู้ชม ช่วงลำเลยบ่ได้ถ่าย โทรไปหาปู่ ปู่เลยว่า เอาพอดีเลยบ่าวเฒ่า ว่าจะโทรหาบ่าวเฒ่าว่าซั่น ปู่ว่า เออ ปู่ว่าจะโทรหาบ่าวเฒ่าว่าซั่น
จ้ะ
เออ
มันแซ่บดีมันบ่
บ่าวเฒ่าว่าจะถามปู่ว่า ปู่
เนาะ เหนียว
เออ บวงสรวงแล้วฝันดีบ่ ปู่ว่า โอ้ ฝันดีคักเด้อบ่าวเฒ่าว่าซั่น ปู่ว่าฝันได้กำปลาค่อใหญ่ ปลาค่อโตบักใหญ่ว่าซั่น เออ ปู่ว่าปลาก็เป็นแปดว่าซั่น เออ ปูก็เป็นเก้าบ่ ปู่ว่า ปลาตัวหนึ่ง 918 เด้อบ่าวเฒ่าว่าซั่น
โอ้
ปู่เลยย้ำมาคักพี่น้อง เพราะว่าเลขหางประทัดนี่ 918 32918 แต่ว่าปู่ย้ำคักนี่ ปู่ย้ำคักนี่คือ ปู่ย้ำคักคือ 918
918
918 ปู่ย้ำคัก
เลขหางประทัดพอดี
เลขหางประทัด จังซี่ท่านผู้ชม ปู่เล่าให้บ่าวเฒ่าฟัง ปู่ว่าจังซี่ บ่าวเฒ่า วันที่ 27 ปู่เดินทางไปวัดปู่คำพอง
ค่ะ
เออ ปู่ว่า เพราะว่างวดที่แล้วเขาเจ้าบวงสรวงอยู่นั่น ปู่เป็นเจ้าภาพ ปู่เป็นประธานพิธี ที่บวงสรวงงวดที่แล้วที่เขาเจ้าจุดประทัดได้ 272 งวดที่แล้วนะ
ค่ะ
งวดนี้นะครับ ก็เลยมาจุดมาทำพิธีอยู่วัดป่าภูต้องมนต์ ปู่ว่าวันที่ 27 ปู่เดินทางไปกับชาวบ้านนั่นแหละ ไปวัดปู่คำพอง เอาประทัดไปนำ ไปขอพร ไปอธิษฐาน ปู่ว่า
ค่ะ
ไปอธิษฐานให้เขาอีก ปู่ว่าวันที่ 27 ปู่เดินทางไปนะครับ ปู่เลยย้ำบ่าวเฒ่าว่า บ่าวเฒ่า 918 นี่คักๆ เด้อ
เลยเป็นบ่
แม่น
โอ้ เนาะ
ปู่ย้ำคัก เพราะว่า ค่ะ ปู่วันที่ 27 ปู่เดินทางนะครับ ไปอธิษฐานไปขอนะครับ อยู่ที่วัด ไปขอกับปู่คำพอง
ค่ะ
ปู่ว่า เพราะว่าบวงสรวงงวดที่แล้วไปบวงสรวงอยู่นั่น
เอา
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ปู่ก็บอกบ่าวเฒ่าอยู่ว่าให้มาให้ได้เด้อบ่าวเฒ่าพังบ่ได้ไป
ค่ะ
ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าบ่ได้เดินทางไปกับแม่หมู
ค่ะ
แต่ว่าไปหาปู่ บ่าวเฒ่าไปหาปู่ก็เข้ามาสองงวดนะแม่หมูเนาะ
แม่น
เข้าตั้งแต่ปาฏิหาริย์
งาบักม่วง
งาบักม่วงหล่นทับรถปู่
แม่นค่ะ
ทะเบียนรถปู่ 7873 นะครับถ้าตัดตัวหน้ากะ
ค่ะ
787
จ้ะ
ปู่ตัดให้บ่าวเฒ่า 873 สองตัว 87 ตรงๆ
แม่นค่ะ
ถ้าตัดตัวข้างหน้าเกือบเข้าสามตัว 787
จ้ะ
แล้วก็มางวดที่ผ่านมานะครับ ไปหาปู่ เลขทำพิธีปู่ เลขเชือก 247 ตัดสองตัวกับ 27 ตรงๆ ท่านผู้ชม
ก็ได้ ก็ได้ตรงกันกับเลข
ตรงกันกับเลขธูป เอ้ย เลขหางประทัดพี่น้องเลขหางประทัด
ค่ะ
ปู่ยังว่า โอ้ย เสียดายบ่าวเฒ่าคือบ่มาว่าซั่น
เนาะ เสียดายเนาะ
บวงสรวง
มื้อวันที่ 14 เฮาก็ยากเนาะ
ยาก
งานทั้งแถวส่องดาวเนาะ
ท่านผู้ชมก็เลยบ่ได้ไป ก็จะมาเสียดาย ปู่ว่าปู่ก็ยากงาน เพราะว่ามื้อพิธีเนี่ยปู่บ่ได้โทร
จ้ะ
ปู่ยากงาน
ปู่ก็ยากงาน
ธรรมดาปู่จะโทรมาบอก ปู่แล้ว โอ้ย คือใจตรงกันแท้บ่าวเฒ่าว่าซั่น ว่าจะโทรมาบอกบ่าวเฒ่ามื้อนี้ล่ะว่าปู่ฝันดี จัดเอาหนักๆ เด้อบ่าวเฒ่าเด้อ
โอ้ย แม่นบ่
แล้วก็ปู่ก็ย้ำ มื้อบวงสรวง ก่อนมื้อบวงสรวง
ค่ะ
พายุถล่มโรง โรงจอดรถปู่
ค่ะ
นะครับ พังล้มทับรถปู่เสียหาย
ค่ะ
รถปู่ก็ถือว่าแตกอยู่ ปู่เลยว่าแตกแล้วละงวดนี้
จังไดก็แตก
จังไดก็แตกปู่ว่า
แต่ว่าปู่ย้ำคัก มันบ่เบา
ย้ำคัก
ย้ำ 918 มันบ่
918
ค่ะ
เอา เดี๋ยว
โชคนำกัน
จะสรุปให้อันนี้นำ ท่านผู้ชม จะสรุปให้ชุดที่ปู่ให้พร้อม
ค่ะ
นะครับ เป็นชุดที่ปู่ให้ต่องวดที่บ่าวเฒ่ากับแม่หมูไปหาปู่ต่องวด เพราะว่าที่ปู่ให้ก็ถือว่าแม่น
แม่นค่ะ
เข้ามาสองงวดแล้ว 87 ตรงๆ
ค่ะ
27 ตรงๆ
งวดนี้จะเป็นจังใดท่านผู้ชม
เอา
จะเป็นจังบุญ
จังไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกัน
ประทาได้โชคได้มากัน
เอา เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งอยู่นี่เลยบ่
ค่ะ เอาไหม พี่สาวเพิ่นเบิ่งนำ ค่ะ เพิ่นมักนำกัน
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม
ค่ะ
อุ้ย กินมันได้แซ่บนะ
แซ่บหมดแล้วบ่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอามาคือไว
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอามาให้เบิ่งท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม อันนี้ชุดที่ปู่ให้ต่องวดครับ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ ปู่บ่มีเลขคำนวณบ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เป็นเลขที่ปู่ว่าให้เด็กน้อยจับให้นะครับ พอดีเพิ่นมาทำบุญนำปู่นะครับ เพิ่นมากับญาติเพิ่นนั่นแหละ ปู่เลยว่าเด็กน้อยจับให้ได้ 79 797 นะครับ ชุดนี้ หาผู้ใดมักเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เป็น
นี่เป็นชุดปาฏิหาริย์
เป็นปู่ว่าบ่มีเลขคำนวณบ่มีหยังดอก แต่ว่าปู่ว่าเด็กน้อยเพิ่นมากับญาติ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้จับให้ จับที่แรกได้ 79 ตัวที่สามบ่ได้บ่มีหยัง ให้จับอีกรอบได้ 7 นะครับ ปู่ก็เลยว่า 97 77 79 แต่ว่าชุดนี้ปู่เน้น 77 นะครับ งวดที่แล้วที่ปู่ให้ 27 ตรงๆ อันนี้ครับ ทะเบียนรถปู่พี่น้อง พายุถล่มนะครับ ก่อนวันงานบวงสรวงนะครับ มีสองคันนะครับ งวดนั้นที่งาบักม่วงทับรถปู่ก็คือ 787 นี่ท่านผู้ชม เกือบเข้าสามตัวมันออก 687 แต่ว่าปู่ตัดให้บ่าวเฒ่า 873 นะครับ 87 ตรงๆ สองตัวที่ปู่ตัด ที่บ่าวเฒ่าตัดให้นะครับ ทะเบียนรถปู่มีสองทะเบียนนะครับ 7873 กับ 7734 นะครับ
รถปู่สองคันนะ
ปู่ให้เน้น 773 นะครับ ชุดนี้ 773 กับ 873 นะครับ 77 ก็ตรงกับชุดนี้ท่านผู้ชม เอาเลขหางประทัดพี่น้องนะครับ ที่เอฟซีรอนะครับ เลขหางประทัดนะครับ ที่ปู่ไปอธิษฐานขอกับปู่คำพองท่านผู้ชมนะครับ วันที่ 27 นะครับ ปู่เดินทางไปขอนะครับผม ปู่ว่าวันที่ 27 ก่อนจะวันบวงสรวงนะครับ ไปกับญาติโยม ปู่ว่าเอาประทัดไปพร้อม
ค่ะ
ปู่ว่าขอให้เข้า อธิษฐานขอให้เข้า นะครับ เลขหางประทัดก็คือ 32918 นะครับ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ สองตัวตัดเอา 91 18 98 แค่นั้นนะครับ แต่ว่าปู่ย้ำบ่าวเฒ่าว่าให้เน้นคักๆ คือชุดนี้ 918 แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอนะครับ อันนี้เลขทะเบียนรถปู่ เพราะว่า รถปู โลงรถพังมาทับ ปู่ว่าหาได้โชคนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นชุดสรุปเลยครับ เลขปู่วัดภูต้องมนต์นะครับผม แล้วก็เลขหางประทัดนะครับท่านผู้ชม ชุดนี้ปู่เน้น 773 นะครับ หรือปู่ว่าผู้ใดมัก 873 นะครับ 34 ก็ตัดเอานะครับ เอานะพี่น้อง เลขหางประทัดอย่าลืม 918 ปู่เน้นคัก <laughs> พี่เขยมา เอานะครับท่านผู้ชม สามใบเถาแป๊บเดียวกินหมดแล้ว เอา มีแต่ผู้น้อยๆ พี่ไอ้ ได้ปลา เป็นว่าแต่ผู้น้อยๆ จะกลมซ้ำกันแล้ว นั่งอยู่นี่ทะเบียนก็ตรงกับเลขปู่อยู่นี่เนี่ย
ปู่เตียวนี่ล่ะ
7736
7736 เห็นบ่
เอานะครับผม กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับ หาได้โชคนำปู่ได้อพี่น้องเด้อ นะ ปู่ว่าหามักกะจัดเลย เพราะว่าปู่บอกบ่าวเฒ่าจัดเลยว่าสั่นจัดหนัก
ย้ำอีกดูบ่าวเฒ่าตัวใดเกาะ
918 918 นะครับ แต่ว่าเลขปู่อย่าลืมเด้อ 797
797 ค่ะ
เอานะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู่นะครับ เอาสวัสดีสามใบเถา สามใบเถา
สวัสดีค่ะ
ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ